ช้างพลายพานทองค่ะ2 วันติดเลยนะที่ทำร้ายชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บกรณีแรกเนี่ยเป็นคุณยายนี่ใจดีกะจะเอาอาหารไปให้ปรากฏว่าถูกพานทอง
หันหลังเท่านั้นอ่ะแทงเลย
ทำร้ายส่วนอีกเคสหนึ่งอันนี้เป็นชายไปแหย่ไง ไปแหย่มาแล้วช้างมันก็โมโหใช้งาแทงสวนเจ็บไปเหมือนกันนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็คือพลายพานทองอายุ
ตั้งใจ
23 ปีเป็นช้างบ้านนะก็มีควานช้างเลี้ยงเอาไว้แล้วก็ล่ามเอาไว้อยู่ในป่าบ้านแก่ใหญ่หมู่ที่ 10 ตำบลแก่ใหญ่อำเภอเมืองสุรินทร์หลังจากใช้งาไปแทงชายอายุ 35 ปีเจ็บสาหัสขออภัยคุณผู้ชมถึงขั้นแบบ ไส้ทะลักเลยนะ
ไส้ไหลออกมา
กู้ภัยก็ปฐมพยาบาลแล้วนำส่งโรงพยาบาลสุรินทร์ไปก่อนหน้านี้ควานช้างก็เล่าบอกก็คนเจ็บอะเมา
เมามาแล้ว
พอเมาแล้วก็ไปแหย่ช้างไงช้างก็เลยโมโหตามกำหนดอะจริงๆอะกะจะเอาพลายพานทองเนี่ยกลับไปยังปางช้างที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุรินทร์อยู่แล้วแต่มาเกิดเรื่องนี้ซะก่อนสำหรับพลายพานทองเลี้ยงเอาไว้ในป่ามา2 เดือนถามว่าดุไหมปกติดุไหม ไม่ดุ
ถ้าไม่มีใครไปแหย่ต้องบอกงี้
ไม่มีใครไปแหย่ไม่ดุแต่อย่างกรณีเนี้ยคือที่ไปทำร้ายชาวบ้าน2 วันติดตัวเองก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะคะ
เวลามันอ้วนมันได้ผมจะ
เมื่อเช้าไม่ได้ล่ามโซ่เหรอ
ล่ามครับก็ไม่เรียกล่ามอะไรแต่คนน่ะเข้าไปหามันเอง
เขาเมาเหรอ
เมา
อืม
มีทั้งเหล้ามีทั้งขวดเหล้าขวดเบียร์โอ้โห
แล้วเรารู้จักไหม
อันนี้ รู้จักอันนี้รู้จักแต่ว่าไม่รู้จัก มาอะไรแบบรู้จักแบบเผินๆ
แล้วก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีเคสมาคือคุณยายเขาก็เอาอาหารไปให้ใช่ไหมปรากฏว่าพอคล้อยหลังหันหลังเท่านั้นก็เอางาแทงจากข้างหลังเข้ามาแล้วงาเข้ามาระหว่างปอดกับกระเพาะอาหาร
อื้อฮือ หวาดเสียว
งาแหลมเหมือนกันไม่คิดว่างาเขาจะแหลมขนาดนี้นะแหลมชนิดที่ว่าไม่
เออ
เคสเมื่อสักครู่นี้ล่าสุดก็คือไส้ทะลักออกมาแต่เนี่ยคืองาเข้าอยู่ระหว่างปอดกับกระเพาะอาหารแล้วเสียเลือดมากคือเป็นแผลใหญ่อาการสาหัสเลยเพราะลูกสาวเนี่ยเขาบอกแม่เอากล้วยไปให้ช้างมันกินพอหันหลังแค่นั้นนะรู้เรื่องเลยมันเอางาแทงมาแม่ล้มลงเคราะห์ยังดีที่มันก็กรุณาปาณีไม่เหยียบไม่กระทืบซ้ำ
อืม
ก็เตือนกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับกรณีที่เข้าไปใกล้ช้างเนี่ยอย่าแบบถึงแม้ว่าเราคิดว่าเอ้ยเราเอาอาหารไปให้เราก็อย่าเพิ่งวางใจเพราะบางทีถ้าไม่มีควานช้างอยู่ด้วยเนี่ยก็ไม่ควรเข้าใกล้เพราะควานช้างเขาจะคุ้นชินกับเฉพาะคนเลี้ยงแล้วก็คนที่ดูแลเท่านั้น
ช้างอาจจะคุ้นชินกับควานช้างหรือคนที่เลี้ยงเขามา
ถ้าเกิดอย่างเราอย่างเงี้ยแปลกหน้าเข้าไปถึงแม้ว่าเรากะจะเอาอาหารไปให้มันก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัย 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ให้ดูอารมณ์ด้วยอย่าไปแย่อันนี้สำคัญที่สุดกับ2ก็ดูว่ามีควานช้างคอยควบคุมอยู่หรือไม่นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ